เทรนด์การตลาดอะไรบ้างนะครับที่มาแน่นอนในปี สองพันยี่สิบสอง และพฤติกรรมอะไรบ้างที่คุณควรจะต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้และเลิกตั้งแต่ตอนนี้เพื่อเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง ในการทำธุรกิจที่สดใสมากขึ้น พบคำตอบทั้งหมดนะครับกับคุณมัณฑิตาจินดา ผู้ก่อตั้ง Digital Tips Academy ใน In Talk We Trust ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังจะผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆนะฮะ
ค่ะ
อยากลองชวนคุณทิพย์มันลองดูว่า เอ๊ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย มีบทเรียนอะไรบ้างที่ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยที่คุณทิพย์เนี่ยได้ประสบเจอได้เป็นลูกศิษย์เอ่ยหรือว่าได้ไปสัมภาษณ์อะไรต่างๆเนี่ยเขามี learning อะไรบ้างที่ต่างแตกต่างจากปีก่อนๆ
เยอะเลยนะคะคุณท็อปอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเป็น year of learning เพราะว่า
อืม
เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเยอะขึ้นมากเลยรู้สึกว่านักเรียนเก่งขึ้น เอส เอ็ม อี เก่งขึ้นนะคะจากการที่ภาวะการบางอย่างมันบีบให้เขาต้องหาท่าใหม่นะคะให้ต้องคิดแบบใหม่ให้ต้องมาใช้เครื่องไม้เครื่องมือบนโลกออนไลน์มากขึ้นแล้วก็จะสังเกตได้เลยว่าคนเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการหาความรู้จากช่องทางต่างๆเยอะมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเพิ่มทักษะการ
โอ้อืมอืมอืม ครับ อืม
up skill re skill นะคะก็เป็นเรื่องที่เราเห็นได้เยอะมากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือเรื่องแรกนะคะ
อืม
Year of Learning
ครับ อย่าง Year of Learning อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เขามีเรื่องไหนที่เขามีเหมือนมีปัญหาหรือรู้สึกว่าเขาต้องเรียนรู้มากขึ้นเป็นพิเศษบ้างครับ
ค่ะจริงๆก็มีหลากหลายแง่มุมแต่ว่าที่เราจะเห็นเยอะมากๆจะมีสองเรื่องด้วยกันนะคะอย่างแรกคือเรื่องการเงินโอ้โหอันนี้ชัดเจนมาก
อืม ครับ อ๋อ Cash flow ต่างๆที่เขาต้องบริหารให้ได้
เยอะ ใช่เพราะว่าเราต้องเริ่มวางแผนกันเยอะขึ้นใช่ไหมคุณท็อปเราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะ
ครับ
cash flow เราเป็นยังไงนะกับอันที่สองก็คือเรื่องของการเรียนรู้ในการทำธุรกิจด้วยการใช้เครื่องมือบนออนไลน์ต่างๆนะคะเพราะว่าตอนนี้
อืม อืม ครับ
social commerce เองก็เติบโตมากขึ้นนะ e-marketplace เองก็แข่งขันกันเยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้น
อา
เอส เอ็ม อี เองเขาก็พยายามที่จะทำความเข้าใจการใช้ tools การใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้เยอะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอันที่สองก็คือว่าเราได้เห็นเขาปรับตัวได้อย่างน่าชื่นชมมากคุณท็อป
อา
เออมันเป็นปีที่เราเรียกกันว่าเป็น creative adaptability นะคะคือว่าโอ้โหปรับตัวกันแบบไม่น่าเชื่อมากเราได้เห็นร้านขายสูทที่มาขายหมูทอดจนกระทั่งสุดท้ายก็มาทำ
อืม อืม
เอ อาร์ นะคะเป็นสูทที่ใช้
โอ้โฮ
เอ อาร์ ในการวัดตัวเสื้อผ้าเพราะว่าคนเจอกันไม่ได้เราเห็นฟิตเนสที่มาทำ
อืม
virtual run มาทำคลาสสอนออกกำลังกายออนไลน์นะคะ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าชื่นชมมากๆเลยของ เอส เอ็ม อี
มีธุรกิจไหนที่เป็นธุรกิจเอส
อ่า
เอ็ม อี ก็ได้นะครับที่คุณทิพย์รู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเขาช่างมีความคิดสร้างสรรค์มากๆทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วมันเป็นเคสที่ให้แรงบันดาลใจกับคนอื่นๆได้ด้วย
ค่ะ อ่า เอ่อเคสของธุรกิจบุญนำพานะคะ
อืมอืมอืม
เอ่อบุญนำพาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำธุรกิจเรื่องงานจัดเลี้ยงงานบุญรับทำบุญนะคะขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบนี้ทีนี้แน่นอนว่าพอเป็นช่วงล็อกดาวน์เนี่ยก็
ครับ ครับ
ทำอะไรไม่ได้ละคนก็ไม่กล้าให้ใครเข้าบ้านเนาะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ออกจากบ้านจะให้คนอื่นมาทำบุญที่บ้านเราก็ไม่กล้านะคะ
เออคนไม่ออกจากบ้าน อ้อ
บุญนำพาทำยังไงก็โอ้โหต้องบอกว่าทำทุกวิถีทางคือเราก็ยังอยากทำบุญนะแค่เราไม่กล้าออกไปข้างนอกเท่านั้นเองบุญนำพาก็เลยเอา
ครับ อา
pain point เนี้ยมาแก้นะคะก็คือว่าโอเค you ไม่กล้าออกใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำบุญให้แล้วนอกจากทำบุญให้แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะไลฟ์ให้ดู
อา
คนก็เริ่มทยอยติดต่อเข้ามาแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่ประทับใจมากคือเขาทำบุญเก้าวัด
โอ้โฮ
แล้วก็ไลฟ์พร้อมกันเก้าวัดคุณท็อปซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหมหัศจรรย์ใจมากแล้ว
เออ ทำลายทุกข้อจำกัด
ทำลายทุกข้อจำกัดมากๆแล้วเราก็แบบโอ้ดีมากเลยคือมันแสดงให้เห็นว่าเอ่อ
<laughs>
เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยเก่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่เราได้เห็นคอนเทนต์ที่ตลกสนุกสนานมากขึ้นด้วย
อืม ครับ
อาจจะด้วยความที่ว่าเราก็อาจจะอยู่บ้านกันเครียดภาวะการต่างๆก็ไม่แน่นอนนะคุณท็อปเราก็เลยได้เห็นว่าคอนเทนต์ต่างๆหรือว่าสื่อต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันเริ่มมีบริบทที่เอาความสนุกสนานเข้ามาใส่เข้าไปด้วยแล้วก็ได้รับความสนใจเยอะมากๆค่ะจะเห็นได้เลยว่าการ
อืม ครับ อืม
live stream นะคะการไลฟ์สดอย่างที่ทุกวันนี้เราไปซื้อของไป
อืมๆ
เอฟของกันเนี่ยคนไทยไลฟ์เนี่ยทิปว่าก็ไม่เหมือนชาติอื่นนะ
ครับ เออเขาต่างกันยังไงบ้างครับอืม
เออคนไทยไลฟ์ก็จะสนุกมันมีคำใหม่ๆเกิดขึ้นเช่นคำว่า retailtainment
Retailtainment
ค่ะเช่นก็คือคำว่า
อ้อ
retail ก็คือการค้าขายเนี่ยค้าปลีกนะคะมาบวกกับ
ครับ
entertainment ใช่ไหมคะแล้วก็เราได้เห็นคำว่า edutainment ก็คือคอนเทนต์ที่มันเคยเป็นเนื้อหาให้ความรู้เนี่ยก็ถูกทำให้สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเราทุกคนต้องใช้เวลาอยู่กับมันเยอะขึ้นน่ะก็ไหนๆใช้เวลาแล้วทำให้มันสนุกดีกว่า
อืม อืม อา อืม ก่อนที่จะไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเอาจะว่าไปแล้วแค่ สองพันยี่สิบ นี่ก็เหนื่อยแล้วเนาะ <chuckles> สองพันยี่สิบเอ็ด
เหนื่อยแล้ว
นี่คือแบบทำให้สองพันยี่สิบ
โอ้ยค่ะ
นี่แบบสบายไปเลยผมอยากชวนคุยว่าเอ๊ะมันมีการทำการตลาดแบบไหนที่ควรจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้และอะไรบ้างที่ควรจะเลิกตั้งแต่ตอนนี้บ้างขอสามเริ่มแล้วก็สามเลิกครับ
อ๋อ ค่ะ เราจะต้องเริ่มทำการตลาดแบบเข้าใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นในที่นี้คืออะไรเราจะพูดกันตลอดเลยว่าการทำการตลาดออนไลน์เนี่ย
อืมครับ อืม
ยิ่งเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่ก็ยิ่งง่ายมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
อืม
หมายความว่าเรายกตัวอย่างเช่น เคยเจอร้านอาหารที่ทำอาหารสำหรับผู้ป่วยบางโรคนะคะ โดยเฉพาะ
อืม
อาจจะไม่ต้องเป็นผู้ป่วยหนักนะ แต่ว่าเป็นคนที่ต้องการ
ครับ
extra care เช่นบางท่านที่เขาอาจจะทานแบบทานอาหารที่ต้องเป็นโปรตีนสูง
อืมๆๆ
ไม่ใส่ผงชูรสหรือว่าเป็นอาหารที่แพทย์แนะนำ
อ๋อ
ซึ่งตลาดตรงนี้กลับกลายเป็นว่าตลาดเนี่ยมีความต้องการสูงมากเลยนะคะ
อืมๆๆ
แล้วก็อาจจะดูเหมือนเป็นตลาดที่ไม่ใช่ตลาดสำหรับทุกคนนะ
ครับ
แต่ว่ามันไปได้อะเออคือพอจับตลาดนี้เนี่ยไม่เหนื่อยเลย
อืมๆๆ
ไม่ต้องยิง ad เยอะ
เออๆๆ
ไม่ต้องเสียค่าโฆษณา ดังนั้นถ้าอยากจะให้เริ่มนะคะ
อ๋อ
อย่างแรกเลยคือต้องหาให้ชัดๆ ว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นใคร อันนี้คือเรื่องแรก
อืมเหมือนหา Persona ของลูกค้าเราให้เจอคือไม่ใช่แค่ว่าทุกคนที่หิวแต่ต้องมีคนแบบไหนล่ะจะมาต้องการสินค้าของเราได้เราจะไปช่วยแก้ปัญหาของเขาได้เนาะ
ใช่ ค่ะ อา
อันแรกต้องเข้าใจก่อนซึ่งการจะเข้าใจลูกค้าได้นี่ต้องทำยังไงครับ
อย่างแรกเลยค่ะ ต้องคุยเยอะๆนะคะ
คุยเยอะๆอืม
แล้วเวลาคุยเนี่ยเราต้องคุยกับทั้งลูกค้าของเรา
อืม
ลูกค้าคนอื่นยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราขายขนม
อ๋อ ครับ
ขนมไม่ได้มีอย่างเดียวอย่าไปคุยเฉพาะกับคนที่สมมติเราขายไอศครีมอย่าไปคุยเฉพาะกับคนที่ทานไอศครีมอย่างเดียว
ครับ
คุณต้องไปทานคุยกับคนที่ทานเค้กทาน
อืม อืม
อะไรล่ะขนมหวานอื่นๆด้วยเพื่อให้เข้าใจ
เออ
เพราะว่าอันนี้มันคือสินค้าที่มันทดแทนกันได้นะคะนั้นอันแรกเลยก็ต้องพูดคุยเยอะนะคะ
อ๋อครับ อืม
แล้วก็อันที่สองเลยก็คือว่านอกจากพูดคุยเยอะแล้วเนี่ยก็ต้องรับฟัง feedback แค่การอ่านคอมเมนต์นะคุณท็อป
อา ครับ
ก็ได้ประโยชน์มหาศาลแล้วนะคะ
อืม
คนโทรคุยกับใครหนึ่งคนที่เป็นแฟนคลับเรามากๆคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เรา
เออจริงๆครับ เออ
อ่าเราเคยรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงรักแบรนด์เราทำไมเขาชอบแบรนด์เราทำไมเขาไม่เปลี่ยนใจไปซื้อคนอื่นเพราะว่าสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์คือว่าบางทีสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่ลูกค้าคิดอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม อืมๆ อืมอืมจริงอืม
อ่า เช่นเราจะคิดว่าร้านเราเนี่ยตัดสูทคุณภาพดีอันนี้คือจุดขายของร้านเราเลยนะแต่พอไปถามลูกค้าลูกค้าจะบอกอ๋อไม่หรอกที่ฉันซื้อเธอเพราะเธอสีเยอะ
อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องที่แบบอ้าวจริงเหรออ๋อเขาชอบเราเพราะแบบนี้เหรอเราไม่เคยรู้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆๆ อืมๆๆเหมือนกับวิธีคิดก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพราะเมื่อก่อนคนที่เป็นผู้ประกอบการจะคิดว่าเราเนี่ยเข้าใจลูกค้าที่สุดเราจะเข้าใจแบรนด์ที่สุดแต่กลายเป็นว่าคนที่เป็นลูกค้าต่างหากที่แบบเข้าใจตัวเขาเองแล้วก็เป็นคนที่จะทำให้แบรนด์มันเติบโตขึ้นมาได้เราควรจะต้องฟังเขา
ค่ะ อา ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ อย่างที่สองก็คือว่าต้องเริ่มทำคอนเทนต์นะคะ
เริ่มทำคอนเทนต์
ความหมายก็คือว่าต้องทำสิ่งที่เราเรียกว่า content marketing การทำคอนเทนต์เนี่ย วัตถุประสงค์ในการทำค่ะคุณท็อป
ครับ
อาจจะไม่ได้จะเป็นการทำแค่เพื่อขายของก็ได้
อืมๆๆๆ
หมายความว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยมันอาจจะเป็นมิติเช่นคอนเทนต์เนี้ยเราอยากสร้างความสัมพันธ์
ครับ
เราอยาก connect นะคะ
อา
คอนเทนต์เนี้ยเราอยากที่จะ เรียกว่าสร้าง conversation
ครับ
คอนเทนต์เนี้ยเราอยากจะทำให้เขามีความสุขเราอยากจะเล่นเกมกับเขาอยากจะ
อืม
engage กับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยแกนของคอนเทนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคำตอบเดียว คือไม่จำเป็นจะต้อง return กลับมาเป็นยอดขายเท่านั้น
อ๋อ อ้อจริงครับอืมๆๆๆ
นะคะ อ่าเราเราควรที่จะเริ่มมองมิติอื่นๆ แล้วก็อย่ามองว่าเขาเป็นแค่ object คือคืออย่ามองลูกค้าเป็นแบบ
เออๆซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อแค่นั้นไม่ได้เออ
เออซื้อไม่ซื้ออย่ามองเขาเป็นตัวเลขอะคือคนบางคนแบบเห็นหน้าลูกค้าเป็นแบบตัวเลขอะเราต้องมองเขา
เออจริง
as มนุษย์คนหนึ่งมองเขาให้เหมือนกับคนในครอบครัวเรา คนที่เราอยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะจีบเขาอยากจะคุยกับเขาอยากรู้อยากเห็นไปหมด อันนี้ก็เป็นแกนหนึ่งที่ต้องต้องเอ่อเรียกว่าคอยเตือนตัวเองนะคะแล้วก็ต้องทำคอนเทนต์ที่มันมี
อืมๆ ครับ
value กับพวกเขาด้วย
อืม
ผู้บริโภคจะเริ่มมองแล้วว่า เอ๊ะ บริษัทที่เราซื้อของที่เราซื้อเนี่ยเขามีจุดยืนยังไงนะ เขาให้คุณค่ากับเรื่องอะไรนะคะ
อืม อ๋อจริง
การที่เราซื้อของชิ้นนี้ไปเนี่ย เรามีส่วนเล็กๆในการช่วยให้มันลดขยะไหม ลดคาร์บอนไหม สิ่งแวดล้อมดีขึ้นหรือเปล่า แล้วมันก็มีผลวิจัยด้วยค่ะคุณท็อปว่าลูกค้าบางคนจะยอมจ่ายเงินเยอะขึ้นนะคะ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับ
อืม
Product ที่เขารู้สึกว่าซื้อไปแล้วเนี่ยเขาได้ทำอะไรบางอย่างให้สังคมด้วย อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆก็
อืม อืม ครับ
ยกตัวอย่างเหมือนอย่างที่โรบินฮูดทำอ่ะ
ครับ
ในช่วงล็อกดาวน์ทุกคนลำบาก ลูกค้าเราก็ลำบาก partner เราก็ลำบาก
อืม
ทำยังไงล่ะ เอ้ย ในสิ่งที่เราพอช่วยได้นะ เราช่วยกัน
ครับ
เชื่อไหมคะว่าเรื่องนี้ลูกค้าจำ เราอาจจะคิดว่า อุ้ยทำไป อุ้ยทุกคนวุ่นวายอยู่ไม่มีใครจำได้หรอก ไม่จริงเขาจำนะคะ
อืม
บางทีเนี่ยลูกค้าไม่ได้จำนะว่า เอ้ยสินค้าคุณมีคุณสมบัติอะไรทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ส่งกิโลแรกราคาเท่าไหร่เขาจำไม่ได้
เออ ครับ
แต่เขาจำได้ว่า อ๋อ แบรนด์เนี้ย อุ๊ย เป็นแบรนด์ที่ดีมากๆเลย อันนี้แหละมันเป็นการสร้างจุดยืนในใจที่แตกต่างสำหรับลูกค้าด้วยค่ะ
อืมๆๆ ครับ อืมเหมือนกับตอนนี้ลูกค้าไม่ได้สนใจแค่เรื่องราคาเท่าไรแล้ว
ใช
เออแต่มองไปถึงว่าเอ๊ะแบรนด์แบรนด์เนี้ยเขาเชื่อเรื่องอะไรเขามีคุณค่าอะไรบ้าง
่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้ซื้อแค่ product แต่ซื้อ belief ของแบรนด์แบรนด์นั้นด้วย
ใช่ใช่ค่ะ หรืออย่างยกตัวอย่างเช่นเราพูดถึงแบรนด์สกินแคร์เนาะ
อืม ครับ
ยุคที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้เลยว่าสกินแคร์ beauty
ครับ
ก็จะเป็น อ่า เป็นเรียกว่าจะต้องมีนางแบบสวยๆ
อืม
มี อ่า ดาราที่สวยๆมากๆ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ครับ
แต่ว่าในยุคนี้เราก็จะเริ่มได้เห็นการเน้นย้ำคุณค่าในเรื่องของ real beauty มากขึ้นนะคะ
อา ครับอืมๆๆ
เราก็จะเริ่มเห็นแบรนด์ที่ออกมาพูดละว่า เอ้ย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรูปร่างอะไรยังไง สีผิวเป็นยังไง คุณก็สามารถสวยในแบบของคุณ อันนี้ก็เป็นการตอกย้ำ
อืม
value บางอย่างนะคะ
งั้นสามเริ่มแล้วมีอะไรบ้างที่เป็นสามเลิกที่ควรจะหยุดไว้แค่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดบ้างครับ
ค่ะ <laughs> อย่างแรกก็คือว่า เลิกทำคอนเทนต์แบบเดียว
อืม
แล้วก็ไปวางในทุกแพลตฟอร์มเหมือนเหมือนกัน
อาครับ
แล้วก็คิดว่าฉันเนี่ยทำครบทุกแพลตฟอร์มแล้ว แต่ละแพลตฟอร์มก็มีจริตที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำหลากหลายแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่าต้องเริ่มจากความเข้าใจด้วยนะคะ
อืม ครับ
ต้องเข้าใจว่าความคาดหวังของคนที่อยู่ในแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
เช่น
อืม
ทิปกับคุณท็อปเวลาที่ดู YouTube กับเวลาที่ดู
ครับ
TikTok ก็ไม่เหมือนกันนะความคาดหวังในการดูคอนเทนต์
อืม ครับ
ความสั้น ความยาว ความสนุก สิ่งที่อยากจะได้รับอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ได้ยาก แต่ว่าต้องเข้าใจก่อน แล้วก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องทำให้ครบทุกแพลตฟอร์มตั้งแต่แรก
อืม อ๋อ ครับ
เราสามารถค่อยๆทยอยได้ ตามกำลังที่เรามีทรัพยากรที่เรามีก็ค่อยๆเริ่มได้ค่ะ
อืมเชื่อมจริงๆก็เชื่อมโยงไปกับข้อที่แล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่
ว่าเอ๊ะลูกค้าของเราเขาอยู่ในแพลตฟอร์มไหนเราต้องเข้าใจเขาก่อนเราถึงจะไปหาเขาถูกไม่งั้นก็
ค่ะ อา ใช่
เรามีกำลังอยู่เท่านี้แล้วเราก็ไปหว่านทุกแพลตฟอร์มซึ่งบางแพลตฟอร์มอาจจะยังไม่พร้อมหรืออาจจะไม่ได้มีลูกค้าของเราอยู่ตรงนั้นก็ได้ถูกไหมครับ
อา ค่ะ ใช่ ๆ ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
อืม เลิกที่สองครับคืออะไรครับ
ก็คล้ายๆกับข้อแรกเมื่อกี้เนาะ ก็คือว่าอย่าพยายามจะเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน อย่าพยายามเป็น
อืม
one size fits all solution
อ๋อ
อย่าคิดว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาให้คนทุกคนได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาทำธุรกิจนะคะ ก็พยายามเลิกคิดแบบนี้ คือเลิกเลิกคิดว่าเหมือนเมื่อกี้ที่คุณท็อปบอก
ครับ
เราเป็นร้านอาหาร target เราคือใคร อ๋อ ทุกคนที่หิว อันนี้ไม่ได้เลย
เออ <chuckles> ใช่
อันนี้ห้ามตอบแบบนี้
เออ
อะไรอย่างเงี้ย คือ คือต้องพยายาม specific นะคะ แล้วก็ต้องตอบให้ชัดๆ และที่สำคัญก็คือว่าต้องหา winning zone ของตัวเองให้เจอนะคะ
อืม
อะไรมันคือสิ่งที่ หนึ่ง ลูกค้าต้องการนะคะ
ครับ
สอง เป็นสิ่งที่เราทำได้ดีมากๆ และ สาม ในตลาดยังไม่มีใครทำสิ่งนี้ได้ดีเท่านี้ ถ้าคุณหาตรงจุดนี้ได้แล้วคุณตะโกนดังๆ
อืม
เรามีโอกาสชนะนะคะแต่สิ่งที่บางครั้งเรามักจะพลาดก็คือว่าบางครั้งเราชอบไปตะโกนในสิ่งที่ลูกค้าไม่ต้องการ
อืมๆ ครับ อา
อ่า หรือเราไปตะโกนในสิ่งที่อาจจะลูกค้าต้องการนะ แต่คนอื่นเขาทำไปหมดแล้ว หรือว่าเราไปตะโกนในสิ่งที่
เออ
เอ่อ เรียกว่าคนอื่นทำได้ดีกว่าเรา หรือว่าเราไม่ได้มี expertise ในเรื่องนี้เลย อันนี้ก็ไม่ควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ว่าเป็นเรื่องการทำการบ้านที่ต้องเข้าใจ
อืมครับผมเรื่องร้านอาหาร
ค่ะ
เอ่อร้านอาหารเนี่ยถ้าเราไปตะโกนบอกว่าร้านของเราอร่อยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากเพราะว่าอาหารต้องอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะค่ะ
มันก็จะไม่แตกต่าง
ใช่ถูกต้อง
ถูกไหมครับอืม
อุ๊ย อันนี้วันนี้คุณท็อปพูดดีมาก เป็นตัวอย่างที่ชัดมากค่ะ แล้วก็เอ่อ
อืม
เรื่องเนี้ยเรา เราต้องไม่พูดละ เพราะว่ามันเป็น
เออ
เขาเรียกว่า basic requirement คือหมายถึงว่าการที่เราจะทำร้านอาหารเนี่ย
ครับ
basic มันคือต้องสะอาดและต้องอร่อย อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าควรจะได้รับอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามองไปในธุรกิจเราจะพบว่าร้านอาหารโดยส่วนใหญ่เขาก็อร่อยและสะอาดเนี่ยแหละนะคะ
ใช่ <chuckles> เออ ครับ เออๆๆฉันอร่อยฉันอร่อยคนอื่นก็ก็อร่อยอยู่ดี <chuckles>
พอเราไปตะโกนเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น ก็ก็ไม่ต่าง เอ่อ คนก็เออ เออ แล้วไงล่ะ หรือคนอื่นก็อร่อยเหมือนกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องหาเรื่องอื่นที่มันแตกต่างกว่านั้นค่ะ
ครับ อืมมีตัวอย่างไหมครับว่าร้านอาหารไหนที่ที่เขาไม่ไม่ขายแล้วเรื่องความอร่อยแล้ว
อ่า อ่า
เอ่อเขาไปขายแบบอื่นแล้วมันครองใจลูกค้าได้
บางคนก็ไปสร้างความแตกต่างเช่น sizing
อ๋อ
อ่าเช่นเราเคยเห็นร้านเบเกอรี่ใช่ไหมคะเบเกอรี่ทั่วๆไปก็จะเค้กชิ้นเท่าๆกันเนาะคือปกติเราไปกินเค้กอะเราจะทานกับเพื่อนแล้วก็แชร์กันอ่าสั่งมา
ครับ ครับ อืมๆๆ
สามสี่รสแล้วก็แชร์กันอ่ะแต่เราไม่ได้เจอใครเลยอยู่คนเดียวทำยังไงก็มีบางร้านที่เจาะกลุ่มเนี่ยคือสร้างความแตกต่างในการทำเค้กชิ้นเล็กๆออกมาชิ้นละสิบบาท
อ๋อ
นะคะเล็กๆเองนะแบบพอดีพอดีคำแบบนี้ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ขายทีละหลายๆรสเลยลูกค้าก็ซื้อไปสิบรสสิบสองรสตอนกลางคืนดูแบบเอ่อ
อืม
Netflix ไปก็กินชิมอันนั้นชิมอันนี้ไปก็ได้ตลาดของคนที่ทานคนเดียวได้
เลิกที่สามครับที่ควรจะหยุดตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ครับไม่ไปต่อครับคือเรื่องไหนครับเออ
ไม่ไปต่อ ก็อย่าทะเลาะกับลูกค้า นะคะแล้วก็เราได้เห็นตัวอย่างในปีที่ผ่านมาก็อาจจะด้วยสถานการณ์มันเครียดและก็อะไรต่างๆมากมายเนาะบางครั้งมันก็มีการโต้ตอบกัน
อ๋ออืม ครับ อืมๆ อืมๆ
เช่นว่าลูกค้าอาจจะไปรีวิวเราไม่ดีก็อาจจะมีร้านค้าแคปไปแชร์ลง story แล้วก็ไปว่าเขาอีกก็เกิดการโต้เถียงกันไม่จบสิ้นใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าเอออยากจะบอกท่านผู้ประกอบการว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์อ่ะมันมี footprint ทิ้งไว้เสมอ
อ้อๆ ครับ อืม อ๋อจริงครับ
เอออย่าอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวเราก็ลบทิ้งหรืออะไรแบบนี้ทุกอย่างที่เราทำมันไม่มีอะไรสูญสลายหายไปแล้วก็
อา อืมๆๆ
การที่เราไป สร้าง perception ว่าเราเป็นคนที่ทะเลาะกับลูกค้าหรือว่าเรา
อ๋อ
ต่อว่าลูกค้าโดยที่มันไม่ได้มีเหตุผลอะไร คนที่จะมาเป็นแอดมินเนี่ยต้อง อี คิว ดี <laughs> สำคัญมากเลย
เออจริง <laughs>
คือบางแบรนด์เนี่ยเราลงทุนกับแบรนด์เยอะมากเลยนะคะเราลงทุนกับ
ครับ
พี อาร์ Marketing Packaging เอ่อ Content ลงทุนเยอะมากเลยแต่ว่าตำแหน่งของคนที่เป็นแอดมินน่ะบางครั้งเราอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเยอะซึ่งนี่เป็นจุดพลาดเลยเป็นจุดตายมากๆเลยเพราะว่าทุกอย่างทำดีหมดคือที่ว่าทุกคนเข้าใจได้มันเป็นยุคที่
ครับ อืม อา อืมๆ อือๆๆ
เออเราทุกคนมีโอกาสทำผิดอะใช่ป่ะแต่ว่าที่ว่าแบรนด์ที่คนจะรักคือแบรนด์ที่ผิดแล้วขอโทษแล้วไม่แถ
เออ ครับ
นะคะคือผิดก็ผิดอะอย่าอย่าไปแบบซ้ายขวาหน้าหลังเลยคือคนเดี๋ยวนี้ฉลาดเพราะฉะนั้นน่ะ
เออ ครับ อืมๆจริงเลยครับ
ขอโทษอย่างจริงใจและบอกวิธีแก้อะถ้าเราผิดจริงๆนะคะหนึ่งขอโทษนะคะ
อืม อือๆๆ
ยอมรับแล้วบอกด้วยว่าจะแก้ยังไงคนอยากฟังเรื่องนี้มีแค่สองประเด็นแล้วก็ชี้แจงให้เร็วคือหลังจากที่ได้ข้อมูลต่างๆมาก็รีบชี้แจงอย่าปล่อยให้คนก็คิดไปต่อไหนต่อไหนแล้วก็ conversation ก็ไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม เมื่อกี้มีมีทั้งสามเริ่มแล้วก็สามเลิกแล้วนะฮะมาดูกันดีกว่าว่าปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง มีเทรนด์การตลาดอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้ไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับแล้วก็คว้าโอกาสนี้ไว้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับอืม
โอเคก็อย่างแรกเลยนะคะคอนเทนต์ที่เป็นเราเรียกว่า bite size content ก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้นคอนเทนต์ที่สั้นๆย่อยง่ายๆนะคะไม่ต้องซับซ้อนมากเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้มีความจดจ่อน้อยลงแล้วก็เราเคยชินกับคอนเทนต์สั้นๆกันเริ่มมากขึ้นละ
อืม เออ ครับ อืมอือๆ
ดังนั้นเนี่ยวิธีการสื่อสารเนี่ยอาจจะต้องมีความกระชับนะคะรวดเร็วแล้วก็ลองหัดเล่าเรื่องแบบเป็นวิดีโอสั้นหรือเป็นคลิปสั้นๆเป็นคอนเทนต์สั้นๆมากขึ้นนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะได้เห็นเยอะมากขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คิดว่าอีกอย่างที่มันเห็นได้เยอะขึ้นเพราะว่า Gen Z ก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้น
ครับ
แล้ว Gen Z เป็น Gen ที่ ไม่ได้ถูกเชื่อด้วยการใช้ดาราเบอร์ใหญ่ๆ
อาจริง
mega influencer เขาไม่ค่อยเชื่อนะเดี๋ยวนี้ Gen Z เชื่ออะไร micro micro ไม่พอ nano nano ไม่พอค่ะตัวเอง
อืม อะฮะ
มันมันเปลี่ยนจากยุคพรีเซนเตอร์เป็น me center บางทีเนี่ยไม่ต้องรอรีวิวจากใครด้วยซ้ำอ๋ออันนี้ออกใหม่เหรอซื้อเลยซื้อเสร็จปั๊บอ่าซื้อเสร็จถ่ายรูปเองรีวิวเองใช้เองเราเนี่ยแหละเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อืม อืม
Gen Z ก็จะเริ่มเชื่อตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์เนี่ยก็เป็นเทรนด์สำคัญที่เราคิดว่าน่าจะได้เห็นมากขึ้นในปีหน้า
อืม ครับ
เทรนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ครับ
อันต่อมาก็คือที่ว่าเราจะได้เห็นรูปแบบการค้าขายที่เป็น ดี ทู ซี มากยิ่งขึ้น
ดี ทูซีอืม
นะคะ ก็คือ direct to consumer มากขึ้น เหตุที่เป็นแบบนั้นก็คือว่าพอเทคโนโลยีต่างๆมันมาไกลมากแล้วเนี่ย
อืม
ทุกคนสามารถจะเข้าถึงลูกค้าด้วยตัวเอง
ครับ
ทีนี้การเข้าถึงลูกค้าโดยตรงเนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่าเราได้ข้อมูลแบบ real time
อา
เรารู้ได้เลยว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไร เรารู้ได้เลยว่าข้อมูลณตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วมันปรับได้เร็ว ยกตัวอย่างเช่นที่เคยคุยกับพี่กอล์ฟนะคะมารุตชุ่มขุนทศนะคะซึ่งเป็นเจ้าของ
ครับ
Class Cafe แล้วก็เขาเคยเล่าให้ฟังว่าทุกวันนี้
อืม
Class Cafe เนี่ยปรับโปรโมชั่นนะคุณท็อปไม่ใช่รายเดือนนะคะปรับรายชั่วโมง ปรับรายชั่วโมงเพราะอะไรเพราะว่าเขาอะเห็นข้อมูลลูกค้าตรงๆเช่นวันนี้เรา
อืม
launch โปรโมชั่นต่อไปเช่นซื้อกาแฟแถมน้ำส้มสมมตินะคะ
ครับ
ปรากฏเอ๊ะแปลกมากเลยอะ launch มาสองชั่วโมงละยอดไม่วิ่งเลยคนไม่สนใจโปรโมชั่นนี้เลยเปลี่ยนเลย
อา อื
เร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อดีของ
มๆๆๆ
ดี ทู ซี ก็คือว่าได้เก็บข้อมูลได้เข้าใจได้มีเวลาในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้ามากขึ้นก็จะเป็นเทรนด์ที่เห็นเยอะขึ้น
ครับ
ต้องบอกว่าเราทุกคนเก่งมากค่ะที่มาจนถึงจุดนี้ได้เพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ธรรมดาเลย
<chuckles> จริง
แล้วก็คือไม่ธรรมดาเลยด้วยประการทั้งปวงแล้วก็
เออ
เรียกว่าไม่เคยมีตำราไหนที่จะเขียนเรื่องแบบนี้ไม่เคยมีบทเรียนไหนที่บอกเราให้ prepare เรื่องนี้ล่วงหน้านะคะ
อืม ครับ
สิ่งที่ทิพย์เห็นก็คือว่า เอส เอ็ม อี ไทยเราเก่งค่ะแต่ว่าที่อยากฝากไว้ก็คือว่าอยากจะให้มีสตินะคะมีความมั่นใจ
อืม
ทุกเรื่องที่จะก้าวเดินไปเนี่ยขอให้ก้าวเดินไปอย่างที่เรารู้ตัวนะคะเรารู้ว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไรนะคะระมัดระวังแต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้มีกำลังใจมากๆสูญเสียอะไรก็ได้อย่าเสียกำลังใจนะคะเราจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ